ยิ่งแย่ หยินไม่แน่ใจว่าคนในแก๊งเขารู้ไหม ไม่รู้ว่าคือเป็นเสื้อสเต็ปโหดเลดี้ค่ะผมสีชมพู ที่หยินเห็นนะ แล้วก็เปลี่ยนอ c เซสซอรี่สักหัวใจ แต่ว่าเสื้อสเต็ปโหดเลดี้เลยอะ อุ้ย
พี่นำทำด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคือเขา
อยากฟังวงนั้นนะ
ระวังนะอาจจะมีการปะทะกันนะ
พี่สาว
ว่าไงคะ
เขามีอะไรกันอะ
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมาตะกี้เลย
พี่
ฮัลโหลฮัลโหลน้องมีมีฮึมเลเบลบนนะ
พี่ฮึมเหรอพี่ฮึมมากไหม
เออ เอส เอ็ม ดี กับ เค โอ ดี อ่ะเหมือนเขาจะแทงกันที่พบศพสองตรงกลางมีศพล่างเสียชีวิตสองล่างด้วยความที่เราเป็นคนไทยปึ๊บ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวว่านะ
การตามที่พูดอะครับไม่ใช่
เล่นได้นะปู่ผมอยากเล่นว่ะมันไม่ใช่เรื่องเลย
อุ้ย
นะ
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย
น้าน้าเขาจะให้แล้วน่ะน้าให้ไปแล้วนะ
เอาไปเลยครับ
พี่หยินหรือเปล่าครับ
ไอรอเหรอสวัสดีค่ะน้องรอ
ครับใช่ครับพี่เสียงแหบ
น้าให้มาแล้ว
สวัสดีค่ะรอ
ไปห้อง
ครับพี่
คืออะไรอะคืออะไรวะเขามีอะไรกันวะ
เอ้ามาดูนี่ไงพี่
ไม่ไม่เขาไปไหนสภาเหรอ
เฮ้ยแก๊งเราแก๊งเรา
จบแล้วครับ
มีโปรเทคแล้วกูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยทำไม
จบคือ
คุยจบนี่เหรอ
ก็คุยจบก็คือไปสภาใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ใช่คุยจบตรงเมื่อกี้เลย
ก็คือไม่มีอะไรเหรอ
ว่า
คือไม่มีอะไรเหรอหรือยังไงงง
จะไม่มีอะไรนะถ้าเคดียืนอยู่เนี่ย
อ๋อ ไม่แล้วคือเกิดอะไรขึ้นอ่ะรู้ไหมมาตั้งแต่แรกป้าพี่เพิ่งมา
เออต้องถามไอ้ต้องถามไอ้มิวอ่ะพี่ไปถามไอ้มิวดูว่า boxing อ่ะสีดำอ่ะ
อ่า
พี่ลองไปถามมันดูผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งมาทีหลังไอ้มิวบอกในวอยทีนึง
พี่แชทไม่ spoil นะคะไม่ spoil นะ ไม่ spoil นะให้หยินรู้เองในเมืองนะคะไม่สั่งไม่ spoil นะคะ อยากเล่นแบบสนุกสนุกจะได้ดูกันสนุกด้วย มีอะไรวะ แล้วทำไมในวอลเบบี้บีมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนนี่ แล้วรถเราอ่ะ เฮ้ยหยินจอดรถไว้ตรงไหน อ๋อเหมือนวันนี้จะมีตี้หมูกระทะค่ะวันนี้ เอา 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 รถหาย ให้เขาไปส่ง โทษนะคะไปส่งพาวรถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
โทษครับโทษ
มันน่าจะไม่มีอะไรให้ทำด้วยล่ะ ช่วงนี้ หลายๆคนแยกฟาร์มกันไงแต่อาจจะไม่ได้เข้าวอ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ครับครับ
วันนี้ลากี่คน ไปพาไว้นี่ได้ดีกว่า ซูป้าพี่ตอส เวลาแก๊งเราเริ่มหกโมงหรือสองทุ่มเหรอคะ คือตอนนี้มีแค่เช็คชื่อ AirDrop ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เรามีแค่เช็คชื่อ AirDrop แต่ว่า ในอนาคตคิดว่า เออ ถ้ามีงัดลงงัดร้านน่าจะเปลี่ยนเวลาเช็คชื่อไวขึ้นนะ ถ้าสมมติอนาคตมีงัดร้าน อุ๊ย ใช่ไหมวะ ใช่มั้ง
ขอโทษครับ
พี่คะ พี่คะ พี่หัวหมีอะค่ะ พี่คะ โอ้ยิงอีก โอ้โหรถใช่เลย พี่หัวหมีคะ พี่หัวหมี
หืม
<laughs> คือ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีอะไรหรอคะ อยากรู้อะค่ะ มีอะไรหรอ
มีคน แย่งราวตากผ้ากันครับ พอดีว่าเขาซักเครื่องเดียวกัน
แย่งแย่งราวตากผ้า
ใช่ครับ คนนึงบอกว่าไม่อยากโดนแดด อีกคนนึงบอกว่าอยากโดนแดด ไปก่อนนะครับผม
เขาเป็นอะไรวะเขาหนีหยินอย่างเดียวเลยอะ เออ คือเราจะเป็นคนอยู่ในประเทศเดียวกันไม่ได้เลยใช่ไหมวะ หรือยังไงอะ โอ้เสียใจเนาะ สงสัย เขาน่าจะไม่อยาก คุยกับเรามั้ง น้อยอ่ะ คุยกันตามภาษาพี่น้องตามภาษาเพื่อนไม่ได้เลยเหรอ?